บินนะคะลัดฟ้านะคะ กลับไปที่เชียงใหม่
แม่รู้ไหมหนูเกือบไม่ได้กลับมาแล้วนะ แม่ดิฉันได้สร้างระแนงสูงเฉียดฟ้า แม่ดิฉันค่ะ ขุดน้ำบ่อดินลงไปเกือบ 5 เมตร บอสคำสิว่าวสู
Lady Jackie ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Lady Jackie และวันนี้นะคะดิฉันเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการอยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะ เพราะว่าดิฉันกำลังจะบินนะคะลัดฟ้านะคะ กลับไปที่เชียงใหม่นะคะ เพราะว่าคือต้องหาแม่ในช่วงสงกรานต์ก็คือลาได้ประมาณแบบ6 วันอยากก็เลย โอเคเขาเรียกแล้วนะคะเดี๋ยว
ขอขึ้นเครื่องก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่ ดูซิว่าฝุ่นควันที่กรุงเทพเยอะขนาดนี้ ที่เชียงใหม่จะเยอะขนาดไหน อัปเดตกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
ดิฉันชะคลีนรายงาน
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
ปัญหาไม่เกิดคอนเทนต์ไม่เข้าไม่ใช่กูจริงๆจ้า สรุปก็คือที่นั่งฉันมีชื่อ2 คนจ้าสรุปใครจะได้นั่งรอลุ้นจ้า สรุปแล้วนะคะดิฉันก็ได้ที่นั่งเป็นของตัวเองแล้วนะคะย้ายมาอยู่ข้างหน้า เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะมาเมาแต่ว่าตอนนี้ขอให้ถึงเชียงใหม่ก่อนอะไรก็ได้ถึงเชียงใหม่เถอะจ้า ลงเครื่องมาแล้วค่ะทุกคนถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปเล่าในรถให้แม่ฟังเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะลองมาดู react ของคุณแม่บุตรที่รักลูกยิ่งชีพ
ดูซิว่า react ของนางจะเป็นยังไงนะคะ
อยู่กับคุณแม่บุตรเรียบร้อยแล้วค่ะ นางมารับนะคะ แม่รู้ไหมหนูเกือบไม่ได้กลับมาแล้วนะ เพราะว่า boarding pass ของหนูที่นั่งอ่ะหนึ่งที่นั่งมี2ชื่ออ่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าหนูนั่งอยู่ใช่ไหมหนูก็เดินไปอ้าวทำไมมีฝรั่งนั่งอยู่หนูก็เลยเดินไปหาพี่แอร์โฮสเตสอ่ะแล้วหนูก็ไปถามเขาว่า
พี่คะที่นั่งหนูมีคนนั่งอะค่ะเขาก็เลยเอาบัตรโดยสารของหนูไปแล้วก็ไปคุยกับฝรั่งเขาว่าฝรั่งอะนั่งเบอร์อะไรสรุปฝรั่งก็โชว์ boarding pass ว่า
ตัวเองนั่งเบอร์เดียวกันว่ะแล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็บะลุมบะตุ้มบะลุมบะตุ้มกันอยู่ตรงนั้นหนูก็ไปนั่งที่นั่งใกล้ๆที่มันว่างอยู่บอกว่ากันคุณพี่เชิญเคลียร์กันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวหนูนั่งรออยู่ตรงนี้อะไรมาบอกเลยค่ะหนูก็นั่งรอแล้วก็หันมองดูเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาสุด boarding pass นู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็แบบว่าใช้หูค่อยๆเงียบฟังเพราะว่าแอปทำตัวแพงอยู่ไงแอปแบบ
แล้วหนูก็ไปถามเขาว่าพี่คะที่นั่งหนูมีคนนั่งอะค่ะเขาก็เลยเอาบัตรโดยสารของหนูไปแล้วก็ไปคุยกับฝรั่งเขาว่าฝรั่งอะนั่งเบอร์อะไร
React ของคุณแม่บุตรที่รักลูกยิ่งชีพ
บัตรโดยสารแพงมาก ตั๋วรอบนี้แพงมากแพงแบบแม่รู้ไหมตั๋วเครื่องบินตอนนี้กี่บาทแต่เพื่อนเพิ่ง search เมื่อวาน 3,500 ไปกลับจ้ะแต่ยายแจ็คกี้ไงจองล่วงหน้ากลัวไม่ได้กลับบ้านมาหาแม่จ้ะเสียเป็นหมื่นจ้ะไม่ถึงหมื่นหรอกใกล้ๆหมื่นเฉยๆแต่ก็แพงอยู่ดีสำหรับการมาเชียงใหม่อ่ะแอปทำตัวแพงแอปตัวแพงแอปตัวแพงแอปนั่งอยู่
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา
และแล้วนะคะ finally นะคะดิฉันก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยและได้ใช้กล้อง
ที่มันเหมาะสมกับการถ่ายคลิปสักที
วันนี้ถือว่าฉันจะต้องสู้พอสมควรนะนี่แค่บินมาเชียงใหม่เฉยๆก็คือคอนเทนต์ที่ฉันคิดไว้เนี่ยเป็นเพียงแค่การอัปเดตฝุ่นควันว่าที่เขาบอกว่าเชียงใหม่ คืออะไรเอ่ย อะไรคือการแย่งซีนฉันงงมากก็นั่นแหละค่ะ
ใครที่คิดว่ามันหนักหน่วงก็คือมันก็คงจะหนักหน่วงจากการวัดแหละแต่ถามว่า
ถ้าจากการมองเห็นด้วยตาเปล่านี่คิดว่ามันก็พอๆกับกรุงเทพอะไร มันพอๆกันหนูที่นี่เทาหม่นๆก็เหมือนที่กรุงเทพวันนี้ที่มาก็เทาๆหม่นๆพอๆกันนะคะแล้วก็ถามคนที่บ้านแล้วว่ามีอาการไอเจ็บคอปวดตาหรือไม่แม่มีไหมคะเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์ ผู้ประสบภัยก่อนสวัสดีค่ะคุณบุตรคะในฐานะที่คุณเป็นผู้ประสบภัยในส่วนของ PM 2.5 มีอาการแบบคันเยื่อบุตาคอมีความแบบคอมีความหยุดแกว่งก่อนได้ไหมคะมีการแบบว่าเจ็บคอไอกระแอมอะไรแบบนี้ไหมคะ
หลังจาก2 เดือนมันก็มีระคายระคายระ
หลัก
คายระเคือง <laughs> ระคายคอมีเส
หรอหลังจาก2 เดือนหรอ
หลังจากที่ตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยมันก็สะสมทำให้มีอาการระคายคอมีเสมหะขี้มูกไหลเป็นบางที
แต่ถิ่นที่บอกว่าที่หนักกว่าฝุ่นละอองควันก็คือความร้อนเหรอคุณบุตร
ใช่ร้อนแม่ไม่ออกบ้านเลย
อ้าวแล้วในบ้านมันไม่ร้อนกว่านอกบ้านอีกเหรอ
ไม่ใช่อยู่ในห้องแอร์
อ๋อแม่ก็มีแอร์อยู่แม่ก็แช่ในห้องแอร์อย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วเครื่องกรองที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันมีบอกไหมว่าที่เห็นว่าสูงสุดคือเท่าไหร่
ประมาณ180
อ๋อ180ในห้องอะเหรอ
ในห้อง
อ๋อแต่เราไม่ได้ออกมาวัดข้างนอก
ค่ะ คือก่อนเปิดแอร์
อ๋อ
เปิดเครื่องปุ๊บมันก็โชว์180 พอเราเปิดแอร์มันก็ค่อยๆลดลงไอตัวกรองมันก็กรองกรองกรองให้ลดลง
อืม อ๋อเหรอ
ตอนกลางคืนก็จะอยู่ประมาณ20
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ20สำหรับการนอนเนี่ย แต่ก็โอเคแหละเพราะว่าเขาบอกมาตรฐานอยู่ที่ 50ไง
0.20 อ่ะ 0.20นะไม่ใช่20.00
อ๋อ 0.20 อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจละขอขอบคุณฮะ
ก็คือมันจะมี <laughs> พูดยังไม่จบ
อ๋อโอเคจ้ะพูดต่อเลยเมื่อยแล้วจ้ะ
เครื่องกรองมันจะโชว์สีแดงนะ ใช่ไหมวงกลมๆสีแดง
แดงมากไหมเป็นแดงธรรมดาหรือเป็นแดงเลือดหมู
มันมีแดงเดียว
ฮะ
<laughs> มันมีแดงเดียว
อ๋อแดงเดียวนะ
มีแดงกับเขียว
มีแดงกับเขียวอ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วมันก็จะค่อยๆเขียวต่ำกว่า 75มันก็เขียวละ
อ๋อ อ๋อโอเคจ้ะ อันนี้จบยังพูดจบยัง
จบแล้วค่ะ
โอเคขอขอบคุณผู้ประสบภัยนะคะคุณบุตรด้วยนะคะ
มาถ่ายอย่างตอนมางาม
เอาละค่ะทุกคนนะคะก็อัปเดตอากาศตามนี้เนอะแล้วก็ด้วยความที่ดิฉันนะคะกลับมาเชียงใหม่ในรอบ3 เดือนได้ไหม
มากกว่า 5-6 เดือนแล้ว
ไม่ใช่ ก่อนปีใหม่หนูก็กลับมาเหรอก่อนปีใหม่น่ะปีใหม่หนูไปทำหน้าเกาหลีก่อนปีใหม่หนูก็กลับปีใหม่หนูก็กลับมาเหรอ
หลังจากเกาหลีหนูก็กลับมา
หลังจากเกาหลีหนูก็มาเชียงใหม่ไงแล้วนี่มันเดือนอะไรเมษา
4 เดือน
เพิ่งไม่กลับบ้านมาได้4 เดือน
แหม 4 เดือนมันก็เมินนะลูก
3 เดือนนิดๆ 3 เดือนนิดๆ
มันก็เมินมาเห็นเดือนหนึ่งก็เมิน
อ่ะจาก3 เดือนนิดๆเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตทุกคนให้เห็นกันนะคะว่าบ้านดิฉันเนี่ย
ไม่ต้อง
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างซึ่งเปลี่ยนแปลงทุกไตรมาส
เธอไม่ต้องโชว์บ้าน
คือฉันเนี่ยเหนื่อยจิตเหนื่อยใจมากๆฉันบอกเลยเรื่องนี้นะฉันรู้สึกว่าแบบมันเบิดคำซีว่าวน่ะนึกออกไหมก็เลยถ่ายคลิปให้มันจบๆไปเลยละกันเพราะว่า
เธอจะเบื่อทำไมแม่ทำเอง
ฝีมือทุกอย่างก็คือเกิดจากคุณบุตรข้างหลังตรงนี้ อ่ะคุณบุตรยังไม่อัปเดตแต่จะให้สารภาพก่อน
ว่า
จะให้คุณบุตรสารภาพก่อนว่าอีไม้ค้ำนี้ที่วางไว้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยซื้อมาทำอะไรให้สารภาพก่อน
กุหลาบเลื้อยจะให้เป็นห้างกุหลาบเลื้อย
จะมาทำห้างกุหลาบเลื้อยตรงไหน
นี่ไงนี่ไงกุหลาบนี่นี่สีชมพูเอาใจใครนะ
君の虜になってしまえばきっと。
สีชมพูจะแค่นั้นป่ะก็คือจะยังไงจะเอาอีนี่ปักลงดินแล้วให้มันเลื้อยขึ้นเหรอ
ใช่ให้มันเลยขึ้นจะประกบคู่ให้เลยขึ้นสองอันต่อกันมันก็ถึงยาว ทุกอย่าง DIY คนเดียวค่ะ
อ๋อก็คือนางจะให้เลื้อยขึ้นอันนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะนางทำระแนงไม้ไว้ตรงนี้ซึ่งสิ่งที่ดิฉันเนี่ยนะคะขอนางเนี่ยนะคะดิฉันไม่ได้ขออะไรเยอะเลยค่ะ
เธอไม่ต้องขอ
ดิฉันขอแค่
อย่าทำอะไรที่จะเป็นภัยสู่ตัวเอง
เช่นการขึ้นไปตัดต้นไม้อันนี้คือมีภัยต่อตัวเองเพราะอาจจะตกลงมาได้3 เดือนถัดมาค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะแม่ดิฉันได้สร้างระแนงสูงเฉียดฟ้าไปเยี่ยมเยียนสวรรค์นี่สูงเฉียดฟ้าจริงๆค่ะนี่ค่ะระแนงสูงเฉียดฟ้า และแม่ดิฉันก็บอกว่าปลอดภัยปลอดภัย
และนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เธอกำลังจะเอากุหลาบเลื้อยขึ้น คำถามคือ
ถ้ากุหลาบเลื้อยไปจนสุดตรงนี้ใครจะไปตัด
มีบันได
นี่ไงนี่ก็คือการปีนอีกแล้วใช่ไหม
ก็บันไดไง
บันไดขึ้นไปปีนไง
นี่ไงนี่ไงเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมคืออย่างนี้
เปลี่ยนเรื่องเก่งมากอ่ะ
อย่างนี้เห็นไหม
หลายคนคิดว่า3 เดือนได้แค่ระแนงก็โอเคแหละยังค่ะยังค่ะคุณผู้ชมคะตามดิฉันมาตรงนี้ค่ะตามดิฉันมาค่ะคุณผู้ชมคะ3 เดือนครึ่งผ่านไปนอกจากระแนงสูงเฉียดฟ้าตรงนี้แล้วนั้นไซ
แม่ดิฉันค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ
อยู่ๆบ้านฉันก็มีสระว่ายน้ำอเม งงไปหมดแล้วที่น่าตกใจตอนที่ดิฉันมาเมื่อ3 เดือนที่แล้วเนี่ยนะคะดิฉันเริ่มเห็นความพังพินาศตรงที่ว่าแม่ดิฉันค่ะขุดน้ำบ่อดินลงไปเกือบ5 เมตร ดิฉันบอกทุกคนแล้วนะคะว่าดิฉันไม่ขออะไรเลยนอกจากความปลอดภัยแต่แม่ดิฉันขุดบ่อลึก5 เมตรในขณะที่ตัวเองสูง150ไม่ได้หนู
อันนี้แม่ไหว้อะไหว้กับป่า
ฮะ
เนี่ยอยู่กับป่าไงเนี่ยลงไปกับป่าบอกเนี่ยมาดูบ่อป่าแล้วนะ
ทุกคนเห็นหรือยังคะ ว่าสิ่งที่ดิฉัน request สิ่งที่ฉันบอกไปทุกอย่างไม่เคยฟัง บอสคำสิว่าวสูนี่ค่ะคุณทำอะไรคะคุณบุตร
ให้อาหารปลา
โอ้ยหนูเบิดคำสิว่าวเบิดคำสิว่าวจริงๆ
ปลาเต็มเลย
คุณบุตรคะเมื่อกี้คุณบุตรพูดว่าอะไรนะคะ
บ่อสระป่าเนี่ยสระว่ายน้ำเนี่ยของแม่เนี่ย ก็ก้อยจัดไปอียังมาเซเตือ
อย่าบาเซเตือ
ก็ก้อยจัดไป ยังมาเซเตือ
อย่าบาเซเตือ
ยาง
แล้วจะขุดไปจนถึงเมื่อใด
บอกคูดแล้วจัดรอบๆสระ
แล้วจาก5 เมตรลดเหลือกี่เมตร
เหลือเมตร50
นึกว่าตัวเองเป็นนักกีฬาโอลิมปิกดึงไปไหนอีก
หอมดอกก็
จะอินเสิร์ตนี่ก่อนนะ
บ่ใช่หอมก็อี มาหอมก็
ดอก
หอมดอกหอมดอกลำดวนชวนให้
ลีลาวดีเหรอ อุ้ยจริงด้วยสวยงามนะค่อนข้างหอม
จมูกบดีแฮะมั้ง
ดีกะแม่ ไก่ข้างหลังคืออะไรอ่ะเป็นการตกแต่งบ้านประเภทไหนคะเป็นแนวไหนคะคุณบุตรช่วยบอกซิมูเตลูเหรอ
ไก่เงินไก่ทองไงหนูเกิดปีไก่อ่ะเอาเงินเอาทองเข้าบ้านอ่ะ
เป็นการคือถ้าสมมติว่าเขาถามแม่ว่าแม่ตกแต่งบ้านเป็นแนวไหนแม่จะตอบเขาว่า
ตามใจฉัน
จบ
ฉันคิดว่าฉันชอบฉันมีความสุขฉันก็ทำ มันไม่ได้เสียหายจบ
ดาราคนแรกในช่องแจ็คกี้ค่ะคุณบุตร ไม่ใช่สองคนค่ะนู่นค่ะฝั่งนู้นก็มีกระต่ายน้อยค่ะ
กระต่ายน้อยน้อยนั่นสดชื่นเนาะ
เหรอกระต่ายน้อยซื้อมาแล้วก็สดชื่นเหรอ
ใช่มันคือโอเซอร์ไออะ
อ๋อช่วงนี้อีสเทิร์นพอดีเลยใช่ไหม
ผลิใบ
แล้วนี่คือซื้อมาคือแรงบันดาลใจคืออะไรคะอันนี้แรงบันดาลใจ
คิดถึงลูก
โอ้คิดถึงลูกเหรอ
เหมือนสาวน้อยฮะมีดอกอันนี้ดอกสีชมพูนะ
มันเป็นกระบองเพชรเหรอหรืออะไรคุณนายตื่นสายเหรอ
อืมแม่ก็บอกเหมือนกันว่ามันจื้ออย่างแต่มันงามอ่ะ ดอกงามอ่ะมันบานกู้วันเลยอะแม่ซื้อมาเป็นพวงปูนอ่ะแล้วมาขยาย
อ๋อ
อันนั้นก็น่าฮักนี่อันนี้เห็นโต
อ่ะไหนอวดให้หมดอ่ะมีอะไรจะอวดอวดให้หมด
ดูฮันนะ
อ๋อแต่อันนี้น่ารักจริง
มีปีกเห็นไหม
ทำไมถึงมีปีกอ่ะ เป็นกามเทพเหรอแบบเป็น
กามเทพ
feel มีความรักเหรอ
สีก็สีธรรมชาติเนาะนะ
พอพูดเรื่องความรักไม่คุยกับคุณเลย <laughs> เป็น feel แบบมีความรักเหรอคือเหมือนแบบลูกจะได้มีความรักงี้ใช่ไหม
อ๋อเหรอความรักจากแม่ก็พอแล้ว
เอาแต่นี่ลูกจะ30แล้วนะ
30ยังแจ๋ว
แล้วถ้าลูกไม่มีลูกไม่มีผัวทำยังไงอะ
มาเป็นยังหาคนมาดีได้หาคนดีไม่ได้ก็มาเป็นยัง
ก็อยู่คนเดียวเนี่ยกะ
อยู่คนเดียวก็สบายใจ
ลูกคนเดียวแม่เลี้ยงได้กะ
ได้กะเลี้ยงมาจนทำงานเลี้ยงแม่แล้วรู้
แต่ว่าวันนี้หนูว่าหนูจะขอไปเที่ยวกับเพื่อนตอนกลาง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แม่ไปเต้นด้วย
ฟังเตื้อแหละบอกว่าฟังเตื้อยังละอ่อนอยู่ทำไมอะทำไมยังไม่ให้ไปเพราะอะไรยังละอ่อน
ก็เพิ่งมาไม่ได้หรอยังละอ่อนน้อยอยู่ยังมาเลข3เต้อหรอ
ห้ามเที่ยวตั้งแต่อายุอะไรนะแม่พาหนูไปรอบแรก Warm Up ตอน17ตอนนั้นพี่วิทย์มาพี่วิทย์
17 ไปด้วยกัน
AF มาเที่ยวเชียงใหม่
AF มา L แม่น
แม่ก็เลยพาไปใช่ไหมพาให้ไปรู้ใช่ไหมแล้วเนี่ยจะ 30
ใช่ ไม่ได้แค่พวกเรา2 คน3 คน
ใช่ใช่ ปีเนี้ยแต่อายุ30ละ
ก็ไปด้วย60ยังแจ๋ว
แม่ก็เต้นได้ คนที่ชอบกี่รอบก็ได้กับคนที่ใช่ยังไงก็ชอบตายละ เอาละค่ะทุกคนค่ะเรามาพูดคุยกันแบบหอมปากหอมคอคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแบบหวานๆใสๆชิกิดาวกันไปละกันเพราะว่านี่ก็เริ่มจะมืดค่ำดึกดื่นแล้วนะคะใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสัญญาว่าจะมาเชียงใหม่รอบนี้จะมาถ่ายคลิปเยอะๆเพื่อที่ว่าเห็นว่าหลายคนอยากจะดูว่าตอนอยู่เชียงใหม่เป็นยังไงและนานๆทีเราจะได้กลับมาเราจะได้มีเรื่องกลับมาบ่อยๆนะคะคุณบุตรจะได้ happy นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะกับ Lady Jackie บ๊ายบายจ้า ตอนเปิดได้พูด Lady Jackie ปะเนี่ยน่าจะได้พูดแหละอ่ะแม่พูดสิ Lady อย่างงี้ Lady Jackie โอ้เอาเข้ามากล้องกะ Lady Jackie Lady Jackie แล้วทำเสียงสูงๆพูดว่า Lady
Lady Jackie
Jackie มันต่ำไป กลัว
ก็บอกว่าให้สูงสูงอ่ะ จะเอาจะได้นี่ต่ำก็ไม่ได้วะสูงก็น่ากลัววะกลางๆถ้ามาจ้างกะอีวะ Lady Jackie
เออ